ต่อไปนะคะก็ะะจะเป็นพิธีส่งน้ําพระนะคะมีไลรสดนะไล์สดนะดนะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะคะบรรยากาศก็อบอุ่นนะแบบเรียบๆแล้วก็เป็นวันธรรมดาเนรมดานัคุณเจ้าสกรูปนะครับเขาจะได้เป็นเวลาที่จะทาจะยมจะได้ส่ายน่อยดิอโอ้ยเปี่ยหมาแล้

แก่จรงนี้พอะยักคือเลาไล่พาสงพ่วงมาเดี๋ยวรอรอพัสงเดี๋ยวพสงมาไม่เราสงท่านี้ไปก่อนได้ไหมล่ะแล้วก็เดี๋ยวพัสงค่อยมาหลรอ่ไม่ก็เดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพัสงก็จะมาต่อตรงนั้นเนี่ยถ่าย้ แตดตาหมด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 มเชื่อเลยไ่วก็ไปตากไม่ตาก็ไก่อนเลยเราไปไาก่นางมาสกราใส้า้านู้น่ะ แหมสวยไหมนี่ขับรถมาออกระจากถนนหลวงพี่ฝนก็จะเริ่มตกอะไรก็หมอกก็เยอะพอมาถึงนี่พอมาถึงนี่แดดออกแหมต้อนรับสงกรานนี่แหละคนมีดวงก็เป็นแบบน 2> 2> er ica, ี้แหละมาทำไมฝนไม่ยุดไม่ตก ้อมาทบุญเป็นบุี่ได้มาพไปหนันีินยมีาเย้าเยอะดีนะคะคาเต็มเลยกล้องคุณเชียนไปไหนอ่ะพก้องคุณเชียนอะ ่่า้นนียมไปิตสรถ่ายให้หน่อยนะคุณผู้ชมค่ะกันไหนคุณผู้ชมกำลังชมถ่ายทอดสดนะคะประชาชนพี่น้องทางจังเกิบาลีก็ส่งน้ำพระสงการนะคะเป็นวันสงการเป็นวันเ,ออเป็นวันสงการจริงๆนะคะ13นะคะที่ประเทศไทยสิบสี่จากแคริฟอร์เนียสิบสามนะคะมาถึงสงการนะคะ วัดที่เป็นวัดที่สามนะคะที่หาทีดีได้ไปส่งนะคะนะคะเป็นวัดที่สามนะนะในรอบปีสามนใครที่อยู่ที่บ้านมีพระก็อัญเชิญพระพ็จธรูปะคะลงมาส่งน้ำได้นะคะที่นี่ค่ะ ที่เหมาะเขานี่ยถูกไหถูกไม่ถูกโอ้ยโอ้โอขไปรถแ้วมอส้ยขอหน้าที่แก้วนึงสิลูกแอ้วค่ะขอน้ที่แก้วนึ่งด้วยสองแก้วนดีใก้สวยจ่สวยขึ้นนเอาดิมันเปเี่ยนแล้วค่ะ โอเคโอเคโอเคเดี okay, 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 okay. Uh, okay. Okay, okay. Um, ๋ยวเดี uh, ng, so ๋ยวอ้าวหนอ่งสองหนึ่งสองโอเคอ่าอ่ะอารีเอี๋ยวเดี๋ยวพี่เดีคยอเดี๋ยวเดี๋ยวพี

ตอดน้ลงไปที่พระธาตพนมนั่นลเรมาส่งน้พระพุทธโลกลงเท่าที่ได้นอยู่อยู่ฟาร์มสปริงวัดที่วัดพระธาตุพนมอเมริกาฟาร์มสปริงล้างสิ่งสกปรกแล้วก็เอาคุณกินที่ติดอยู่ ส่งน้ำพระสงฆ์กันอยู่นะครับยังส่งได้อยู่ขอเชิญครับน่าชื่นใจสำหรับพระภิกษุทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญในการทำ,ทำบุญวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยปีใหม่เราปีใหม่เขมรวปีใหม่ม,หม,มากแต่ถือว่าเป็นปีใหม่อะปีใหม่จะได้เกิดขึ้นกับเรามความไม่ดี คงหายไปในปีเก่าปีใหม่ๆได้รับสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆรับโดยเงินทองม,มั่งคั่งความดีมั่งมีความสุขมีความาัฒนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้งบูชา,า,า,ารพระธาตุแห่แห่นพระกระเบนลมพระปมผู้สร้างแล้วก็ ได้มาสรงน้ำพระพุทธรูปสงน้ำพระกันคือวันนี้เราได้ทำบุญรอบทุกอย่างเลยน่าชื่นใจน่าชื่นใจนะครับบุญเป็นที่ทำเอเราสร้างบุญสร้างคุสมีละเล็กละน้อยแล้วก็จะสมบูรณ์สมบูณในอนาคตข้นขนางหน้าไม่านานเราก็จะได้สิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมา เราทำบุญเพราะฉะนั้นือว่าการงทำบุญเราไม่ได้มีสําไรแล้วก็อนุโมทนาในเดือนที่เราสร้างไว้โอเคโอเคตั้งตรงนี้เลยจ้ะ thank you ค่ะเออสวยงามนึก thank you จ้ะ คพี่มาาทีนะโทษนะคะมีชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรอันนี้ก็ส่งคุณแหม่ม้วยกันพี่ชือ่ชสอส<ม>่งส่งให้คุณแหม่นหน่อยค่ะมามาเข้าจอมาเข้าจอนี้มาเข้าจอนี้ อันนี้ขอให้ส่งส่งให้คุณแหม่คนสวยนะคะได้มาอบูชาวัดราพนมค่ะได้มาช่วยเหลือวัดบาลานในที่นี้ที่อเมริกานะคะเบอร์อะไรคะหนูจะได้ส่งรูปมาให้ขอบพระคุณค่ะเช่นเดียวกันการเป็นโยบูธาวัดตลอดค่ะเบอร์อะไรคะ ที่ห้าสิบสามคิดนิดทนสุขาดี้วยตเอม่อิดม่ก้าวมองแล้วก็สุขภาพที่ชิมได้สุขภาพดีลองส่งมาให้หนูชื่อยาห้่าเกสไปุณพกได้มาคุณพี่พิเชนมาน้องขอินี่ส่ง้หอมน้มเลยเนี่ยิมเอาไหมน้ สบยวจาน้ำก่อนให้แม่เอามาสุก่อนทรก็ยังมาดูจากคาคต้อรักด้วยใหดด้วย

เออเอยเด้ออยู่บ้นโอ้ยมามาพีมามาจอี่มาจอพี่จอยุนี่เออยโอ้อยู่ีลูกหลานเป็นี่พึ่งาอายของาพนมเนาะวัวศกมีลามีเงินมีไ้ใหญ่เรามาแล้วพี่เชียนเใหญ่มานั่งแล้วเจ๊ใหญ่เรามาเล้วเเาะดีโอ้ย ล้โอโหสุดยอดเลยสรุปแล้ววันนี้สนุกกับเพื่อนฮะว,วันนี้สนุกกับเพื่อนววน,นั่งลุงนั่งล้งนั่งลงว้า

นี่คนที่ดีา่ขับบุณต่อไปอีกนะท่านนพรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุค่ะทุกที่น้ำทั้้ำมายใลที่สามคละ่มาบ เอขอคุ่ขอบคุณ่ขอบคุณคอลาตลดเอาเนี่ยอให้พายุกาถองขอันยหลงพ่อเป็นไงคะมาวัดพระธาตุพนมขอสัมภาษณ์หน่อยเจ้าค่ะ ค่ะเวปรให้ญาติญาติช่องทั่วโลกเลยเจ้าค่ะเจ้าค่ะแม่มทีวี USA สเจ้าค่ะค่ะนมันสก,การหลวงชื่ออะไรนะเจ้าคะค่ะอยู่ที่ไหนคะอ๋อประหลวงยมเคยสัมภาษณ์ท่านแล้วนี่จําได้รู้สึกท่านจะนับถือพระทัตถือพระพญานาคมากเลยน่า,นาจะจําได้นะคะเอ่อก็ถือว่าวันนี้เป็นวัน ใช่มาอ๋อจำได้โยมเคยโยมเคยสนทนาธรรมจากท่านเมื่อสองปีที่แล้วนะเจ้าค่ะโยมนั่นไม่แน่ใจว่าวัดตีตุดาหรือเปล่าค่ะค่ะใช่ใช่ใชค่ะค่ะปีใหม่นี้หลวงพ่อเวรพรให้ญาติโยมแฟนคลับแหม่มทีบีหน่อจาขานนมัสการเจ้าค่ะนี่แหละคำเดียวเลยคำเดียวเลยเนาะ เมื่อกี้นิยมชอบคําพูดของท่านมากเลยว่าว่าโยมแหม่มท่าบุญไม่เหมือนใครท่านช่างสังเกตเนาะศิลปะเออท่านท่านใช้คําว่าศิลปะคือดอกไม้ใช่ไหมได้ค่ะก็ขอเจ้าค่ะขอพระคุณเจ้าค่ะไม่ใช่ล่างค่ะโยมเป็นนางลำค่ะนางลำนางลำ ก็รำของพระธาตุพนมจังหวัดำพญานาครำเมื่อก่อนหน้านี้ก็มาลาโยมเป็นนางรำจ้ะเอ่อกิจกรรมรู้สึกกิจกรรมเยอะเหลือเกินเดี๋ยวบางทีไม่แน่อาจจะได้รำเพราะว่าคุณทัศนีมาถวายกระเบื้องอาจจะได้ลำถวายท่านรีบกลับไหมล่ะคะถ้าไม่รีบถ้าไม่รีบกลับก็จะรำ ท่านถามว่าทำไมวันนี้ไม่ลำก็ไม่ยากนะถ้าท่านจะให้ยอมลำนะเดี๋ยวเสิมเพลงลำให้ถวายเดี๋ยวนี้เลยจ้าค่ะได้ได้คุณผู้ชมคะหลวงพ่อกขบอกว่าที่นี่หลวงพ่อถามว่าทำไมวันนี้โยมไม่ลำไม่มีเพลงอ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจับให้เลยงั้นคุณผู้ชมคะ๊ขอเวลานะคะ ตอนที่หลงว่าราเมื่อกี้เนี่ยหนูงพีใจใจเอาอดยออายอา่ยถ้วยให้บอกว่าทำไมไม่รำสบายเออรำสบ<ต>ายท่านอยากผู้ชมคะเดี๋ยวมาพลาปลาเราต้อ,องดูกัน